สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น support นะ เป็น Lumburr อะ เล่น mage ไม่มีใครเล่น mage เลยเหรอ ตำแหน่งผิดพลาดอีกแล้ว ย้อนอะไม่ก็ carry สักตัวเปลี่ยนเป็น mage เถอะขอร้องอะ เอาเป็นว่า ผมก็เล่นเป็น roam นะ ยอนไปกลาง รู้แล้ว ไปดูป่าก่อนนะเผื่อเผื่อมีคนมาเวทนะ อันนี้ผมพูดเรื่องจริง แต่ไม่น่าจะมีคนมาเวทผมก็จะไปช่วย เอ้ย ผมก็จะไปช่วยไวโอเลตนะ ตาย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  เอ้ยทำไมหินทุกคนไม่ตายเนี่ย อ๋อแล้วไปมันเป็นเกมครับ อืมอืม ตายตายตาย โอ้โห อี้ยอนยิงไม่โดนอีก อืมอืมโดนสตันไป ไม่แทบไม่เข้า แต่ก็เข้าอยู่ ไวโอเลตมา เดี๋ยวไปเปิดให้ รอ skill สองมาก่อน มันห้าวปุ๊บอะตายปั๊บอะ มีตัว damage แล้วนะ อันนี้ผมพูดเรื่องจริง เอ้ย อืมมาตายเหรอ มาทำอะไร ตายซะ เอาโล่มาด้วยนี่ อืม เอาไวโอเลตไม่มา โอ้โห ถ้ามาได้ first blood แล้วนะเมื่อกี้ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลย ดู แล้วก็ไปใส่มันตอนผมไม่มี skill สอบ ไม่เป็นไรครับ โอ้โห มันหลบอะ อะไรนอ เอ้ย มันจะตายอยู่แล้ว ก่อนเลย อืม อืม เอ้ย มันได้เหรอ ผมเอาล้างแล้วกัน ถ้าฮายาเตะออกมาก็เท่ากับตาย ผมมี ulti แล้วด้วย แต่มันไม่ออกมา ไปแล้วอ่ะ โอ้โห คาบ้าน คาป้อม ยอน อืม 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 อืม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  เอ้ ย เอ้ยไวโอเลตมา อืม โอ้ยไม่มี skill สองอ่ะ เอ้ยโอ้โห อืมตายซะ อุ้ยมันยังจะฆ่าได้อีกเนาะ เลนกลางตายหมดนะถ้าถ้ามีคนเข้าไปกับผมนะ มีตัว damage อะ เอาเลย กลัวอะไรอะ มันยังไม่เข้านะ เอ้ยผมเข้าดีกว่า ลืมไปว่ามีคนเข้าเอ้ยเพื่อนตายอีกแล้ว ดูดิ ตามหลังมันขนาดนี้แล้ว อืออือผมได้นกผมได้นก อย่าเพิ่งเข้าดิ อืออือ เออ โอ้ โอ้ยโอ้อีกแล้วอ่ะ โอ้ เกิดนะ อุ้ยไอ้นั่นมันไม่ตาย ทำไมมันไม่ตายล่ะ เฮ้ย โอ้โหป้อมแตกแล้วอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ไหนอะเมื่อกี้ อือ มันอยู่สองตัวเลย อายาเตะมันก็ true damage อีก มันก็ตีผมไปเล่นเลย เลือดยังไม่เยอะด้วย ไม่ไม่ให้ป่าฟาร์มล่ะ โอ้ย โอ้โห ไม่ไหวเลยอะ เฮ้ยฮึบฮึบ อืมเอาผมได้เฉยเลย เฮ้ย เพื่อนเพื่อน เอามัน เอามัน ฮึบ อืม เออ โอ้ย ผมจะตาย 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 โอ้โห เกือบ ได้คิวเฉยเลย ผมคิวเยอะสุดเลยเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เออ เออ นี่ โดน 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 เอา เอา เอามัน เอามัน เอา เอาได้ เอาได้ เออ เออ ย้อน อืม อืม โอ้โห ตายอีกแล้ว ย้อนตาย อืม อืม กลับบ้านนะ ลอริออน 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 โอ้ ฝนตก ลุก นี่ โดนไป ฮึบ อืม อืม เรนออเรนดอเรนดอฮึบ อืม ไม่โดนอีกแล้วอ่ะ โดน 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 เออ เออ โอ้โห โอ้ไม่ได้เลยอ่ะ ถอยดิ โอ้ย เออ อืม โอ้ตีผิด เออ ตีไม่เข้าเลยอ่ะ ต้องไปหาเพื่อนอ่ะ อืม เออ เอามันดิมาลอก มาลอก ปึ๊บ อืม ปาดมัน ปาดมันทีเดียว โอ้ ดูดมันก็ได้ หนีเก่งไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โห จบละ ดูดิจะฆ่ามันได้ไหมโอ้โห เหมือนหิวอ่ะ โอ้ เออต้อง ต้องให้มันเป็นแบบยอนอ่ะ <laughs> อืม ตายซะ ฮึม ฮ่าฮ่า หลีกเลี่ยงฟิลเดอร์ซันไม่ได้หรอก ถ้าเลือดน้อยอ่ะ เฮ้ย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  ไม่น่าอันติเลย ตายอ่ะ โอ้โห ตายอีก ฮายาเตะอีกแล้ว เอาเรื่องเออน้องยันฆ่ามัน อย่าไปห้าว นี่ แล้วก็มีมากกว่า ทูดาเมจก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เฮ้ย เอามันโอ้ยกิ้งยิงมันทีหนึ่งมันก็ตายแล้ว เออ เออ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  เออ ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันเออเออโห damage มันไม่สวยต้องให้ไวโอเลตนี่ไง เออเออ เออโหไวโอเลตไม่เอาอ่ะเอาได้นะ เอามันเปิด map อยู่นี่ ไม่เห็นผมเหรอเออหรือว่ามันไม่ได้เปิด ไวโอเลตตายอ่ะ ฮึบ เอ้าเมื่อกี้ผมเล็งไปทางโอ้โหบั๊ก เห็นได้ชัดเลย สามสองหนึ่งตายอือ มียอนโอ้ยโอ้ยโอ้โหแรงอย่างแรงอ่ะ เออ ตายแล้วผม เอ้ย อย่า เออล้าง คลิปก่อน ไว้โอ้ยอนตายอีกแล้วอ่ะผมไม่ตายอ่ะ กลับบ้านก่อน ฮายาเตะ นี่ไง เก่งอ่ะ เฮ้ย เออ นี่อืม ฮายาเตะฮายาเตะ เออเออต้องโดนไวโอเลตไง เอ้ย อืม เอ้ยเออเออ เออ ได้อย่างงี้ สวย เออ เฮ้ย โดนคลิปนะโดนคลิป เจ็บปะผมบอกไว้ก่อนเลยอะ คลิปเจ็บ ป้อมมันเลย ผมจะเอาป้อมมันเอ้ย ผมเอาป้อมมันไม่ได้ แต่ว่าเอาเลตเอาได้ เฮ้ย เออ เออ นี่ไง โดนไป เฮ้ย เออก่อนเอามันกลับร่างเงา เออ โอ้ย จะตาย โหดจัด เดี๋ยวผมเล่นไวโอเลตให้ดูก็ได้ ไวโอเลตตานี้โหดขนาดเนี้ย เดี๋ยวดู เดี๋ยวผมได้ เอ็ม วี พี อ่ะ เป็นโรมนะ โรมก็ต้อง เอ็ม วี พี ดูดูดู โอ้โห จริงด้วย เป็นไง <laughs> โอ้ย คนมัน มันเล่นเก่งอะนะ ก็ต้องได้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วอะ โอ้ แต่ได้เหรียญเงินนะ ปกติผมจะได้เหรียญทองนะ เพราะผมค่อนข้างที่จะเก่งมาก ดูดี โอ้โห ดูดีขนาดคิวน้อยนะ แต่ผม เอส ซี สิบเจ็ด อะ ผมรับความเสียหายมากที่สุดในทีมด้วยอะ โอ้โห โหยกว่าผมไม่มีอีกแล้ว ผมบอกไว้ก่อนเลยอะ ถ้าเล่น support ใครก็อย่าหยุดยั้งผมไม่ได้ ไปละ